คำว่าผัดไทยเนี่ยเราตั้งความหวังไว้เยอะว่าจะต้องเป็นไทยๆ
Yes, yes, yes. อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ผู้ติดตามแชมเชื่อว่าเอ่อใครนะคะที่ติดตามลูกคุณหนู ยู เค หลายคนหลายท่านเนี่ยก็คงที่จะได้ชมนะคะเทปนั้นไปแล้วนะคะ ที่เป็นเทปที่แชมได้แวะไปเอ่อชิมนะคะผัดไทยที่ร้านไทยร้านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นสตรีทฟู้ดในย่านวันส์เวิร์ธนะคะทางเอ่อเซาท์ลอนดอนท่านผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยแชมจะมาแจงนะคะเป็นการเคลียร์ประเด็นให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะคงจะเข้าใจผิดนะเพราะว่าตอนแรกแชมก็ถือว่าตัวแชมเองก็ต้องขออภัยทางร้านด้วยนะคะทางร้านไหมไทยเพราะว่าแชมก็ไม่ทราบมาเหมือนกัน <laughs> และแชมเชื่อว่าหลายท่านนะคะใครที่ได้ไปชิมเนี่ยก็คงไม่ทราบเหมือนกันวันนี้เนี่ยแชมอยากจะมาแจ้งรายละเอียดหลังจากที่แชมได้มีโอกาสนะคะคุยกับเอ่อพี่เจ้าของร้านเนี่ยนะคะซึ่งเป็นเอ่อรุ่น generation ลูกนะคะเพราะว่าเอ่อคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยทำมาตั้งแต่เอ่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะคะปีที่ฉันเกิดพอดีปัจจุบันก็ สามสิบห้า ปีนะคะกับธุรกิจอาหารไทยนะแล้วร้านนี้เนี่ยเพื่อนๆค่ะที่เห็นอยู่เนี่ยวันนั้นที่ฉันไปเนี่ยฉันก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมมีหนุ่มฝรั่งสองคนยืนขายผัดไทยแล้วทีนี้รสชาติผัดไทยคือไม่ใช่ผัดไทยนะคะตกใจมากเพราะว่าคือเออเราก็ตกใจนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม <laughs> เพราะว่าเราเฮ้ยร้านนี้เขาคือแบบว่าเออตัวฉันเองอะเวลาฉันจะทำคลิปอะไรเนี่ยปกติส่วนใหญ่เนี่ยฉันจะทำ research แล้วฉันก็จะตื่นเต้นน่ะนะคะกับทุกครั้งร้านอะไรก็แล้วแต่ที่ฉันไปอะไรแบบเนี้ยพยายามที่จะ research ให้ได้มากที่สุดนะคะถ้าเขามีข้อมูลลงในอินเทอร์เน็ตนะนะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยแต่ละร้านก็จะหาจุดขายจุดขายจุดเด่นของแต่ละร้านเนี่ยก็คือ story นะคะเพื่อนๆ story เนี่ยคือสิ่งสำคัญถามว่าผัดไทยแต่ละร้านเหมือนกันแต่อะไรที่มันทำให้ร้านคุณแตกต่างนั่นก็คือ story ข้างหลังร้านนะคะแล้ววันนั้นเนี่ยก็คือที่ฉันทำไปเนี่ยโอ้โหเตรียมทำการบ้านมาซะดีเลยแต่ว่าพอไปปุ๊บเฮ้ยสองหนุ่มฝรั่งคือคุณรู้ไหมว่าอะไรเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาเขาบอกว่าเออเนื่องจากว่ามันกระทันหันนะคะเขาได้ขายเออบล็อกตรงนั้นเนี่ยซึ่งฝรั่งที่ยืนขายผัดไทยสองคนเนี่ยก็คือ เออเป็นลูกจ้างของนะคะบริษัทฝรั่งอีกทีนึงที่มาเปิดขายเป็นเอ่ออาหาร take away นะคะเสร็จแล้วทีนี้เขามาซื้อเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยคือคือเอ่อไอคนที่เขาเป็นเจ้าของอ่ะนะคะไอ ตู้ยืนนะนะที่ขายผัดไทยเนี่ยเขาเขาขึ้นราคานะคะแล้วเขาก็ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อนข้าง friendly เท่าไหร่นะคะกับคนเช่า ทีนี้ทางร้านไหมไทยเนี่ยเขาก็เลยเออปิดตรงนั้นนะคะเขาเลยขายเซ้งให้คนอื่นไป มาทำแทน แต่ว่าคนที่มาทำแทนเนี่ยซึ่งเป็นฝรั่งเนี่ยนะเราไม่รู้ว่าสองคนเนี่ยเขาเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นเอ่อเจ้าของนะคะตรงบล็อกตรงนั้นที่เขาที่เขามาซื้อต่อจากไหมไทย แต่เอาเป็นว่าเออฝรั่งน่ะเขาไม่ได้เอาป้ายของไหมไทยออก ก็พูดง่ายๆก็คือเขายังหากินกับชื่อร้านไหมไทยอยู่นะคะ เพราะว่าร้านไหมไทยเนี่ยเป็นร้านเก่าเพื่อนๆแล้วคือตอนที่ฉันทำ research เนี่ยคือเราเห็นว่า research แบบว่าเฮ้ยมีคนบอกว่าน่าของอร่อยน่าทานนู่นนี่นั่น แต่พอพอตอนที่ฉันไปจริงๆอ่ะฉันตกใจ เพราะว่าฉันตั้งใจไว้เลยว่าเมนูที่เขามีมีอะไรบ้างข้าวเหนียวหมูย่างนู่นนี่นั่นแบบไทยแท้ๆเลย ซึ่งพี่เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยพี่กับภรรยานะคะ พี่เจ้าของอ่ะ อืมเขา ยืนขายตรงนั้นจริงๆ แต่ว่ามาช่วงหลังตอนเนี้ยเขาเขาเพิ่งเซ้งไปอ่ะนะคะ ตอนรู้สึกว่าน่าจะประมาณช่วงเดือนเดือนนี้แหละ ต้นเดือนนี้เพื่อนๆก่อนที่จะ เอ่อล็อกดาวน์อ่ะนะคะเขาได้เซ้งไปแต่ทางร้านฝรั่งเนี่ยเหมือนว่าเอาเอายังไม่ได้ถอดป้ายออก เอาเป็นว่าจะว่าเรียกว่าแอบอ้างหรือเปล่าก็ เขาเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราเห็นว่าเฮ้ยคนเขาเต็มเลย แต่ว่าจริง ๆ แล้วกับการที่ฝรั่งทำแบบนี้คือจริง ๆ แล้วซื้อไปก็ต้องถอดป้ายร้านเขาออกไปใช่ไหมคะถ้างั้นมันทำให้คนสับสน และตัวฉันเองเนี่ยฉันก็สับสนเหมือนกันนะคะ แต่มาวันนี้ฉันอยากจะแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบว่านั่นน่ะไม่ใช่ร้านไหมไทยนะคะ เป็นร้านฝรั่ง ซึ่งทำผัดไทยขายแล้วก็ขายอาหารมากมายเลยเยอะแยะเลยแหละ แต่ว่า signature ของร้านไหมไทย ซึ่งอยู่ตรงนั้นเขาเป็นเอ่อ signature ที่ที่มันมีผัดไทยอ่ะเพื่อนๆนะคะผัดไทยข้าวเหนียวหมูย่าง แล้วร้านไหมไทยเนี่ยเป็นร้านเก่า ซึ่งตั้งอยู่ย่านวิมเบิลดันนะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้เนี่ยก็หลังจากที่ได้คุยกับเจ้าของร้านนะคะ ลูกชายของเจ้าของร้านก็เฮ้ยคุณพี่น่ารักมาก บอกว่าชวนแชมนะคะ หลังจากพ้นโควิดเออให้ไปทานอาหารที่ร้านไหมไทยจริงๆเลยที่วิมเบิลดันเราจะได้แบบว่ารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมกันว่าร้านไหมไทยจริงๆเนี่ยคือเขา เขาเป็นร้านไทยแท้ๆเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเขาเปิดมานานแล้วเข้าใจปะนะคะเออแล้วพอตอนนี้ก็นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอหลังจากโควิดเพื่อนๆนะคะวันนี้ฉันก็ถือโอกาสมาแจ้งให้ เอฟ ซี ลูกคุณหนู ยู เค ได้ทราบด้วยกันนะคะ ว่าคลิปนั้นเนี่ย เออ เป็นคลิปที่ตัวฉันเองเข้าใจผิดนะคะ เป็นเพราะว่าทางนั่นแหละฝรั่งนั่นแหละไม่ได้เอาป้ายออกนะคะ แล้วเราก็นึกว่าเป็นไหมไทยอยู่ใช่ปะอืมนะคะ แต่จริงๆแล้วฉันอยากจะแนะนำนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านเหมือนกันที่เออติดต่อแชมมานะคะใน ในลอนดอนนะคะ เจ้าของธุรกิจร้านอาหารไม่ใช่แค่ลอนดอนอย่างเดียวใน ยู เค ด้วยที่ชมรายการลูกคุณหนู ยู เค แล้วอยากจะให้แชมเออไปช่วยโปรโมทนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอหลังล็อกดาวน์ก่อนติดต่อกันมาได้นะคะ ถ้าอยากจะให้แชมไปชิม แล้วก็ถ่ายคลิปลงช่องนะคะเพื่อนๆอ่ะนะพี่ป้านาอานะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แชมอยากจะแนะนำถ้าอยากให้เอ่อ ถามว่าทำการตลาดยังไงสำหรับร้านอาหารไทยนะเพื่อนๆค่ะ เวลาอ่ะแชมในฐานะผู้บริโภคนะคะ แล้วแชมคิดว่าฝรั่งหลายๆคนก็เหมือนกับแชมแชมจะชอบ story นะคะร้านคุณเนี่ยทำยังไงให้แตกต่างจากร้านอื่นๆ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยร้านอาหารไทยผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดนะคะ มีเยอะมากเพื่อนๆในในอังกฤษนะ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าใช่แชมไปไป visit หมดทุกที่นะคะ คงเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้แชมอยากจะโฟกัสเรื่องอาหารที่เป็น street food นะคะ แล้วแล้วแชมเชื่อว่า FC หลายท่านเนี่ยคงคงชอบเวลาแชมพาไปชิมนะคะอาหารไทยที่คนไทยนะคะทำแต่แต่ละที่ต่างๆเนี่ยเพื่อนๆแล้วแล้วสำหรับเราเราถือว่าเราสนุกนะ story ค่ะนะคะ background ของคุณนั่นแหละคือจุดขายนะคะ พี่ๆที่ถามแชมมาเนี่ยอยากที่จะตี อยากที่จะทำการตลาด อยากที่จะโปรโมทในเรื่องของร้านอาหารไทยธุรกิจที่พี่ทำเนี่ยคืออ่ะถ้าจะให้แชมไปอย่างนี้สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่แชมบอกว่าเลยแชมอยากทราบ story นะคะ story คือสิ่งขายไม่ใช่สำหรับแชมสำหรับคนดูสำหรับเออลูกค้าทุกๆคนน่ะเวลาเขาจะซื้ออะไรเนี่ยเขาชอบนะคะ เวลาสมมติว่าถ้าคุณบอกว่าเออยกตัวอย่างนะคะอย่างอย่างเออร้านไหมไทยอย่างเงี้ยมาเปิดธุรกิจตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะคะ ครอบครัวมีพื้นฐานทางเรื่องการทำอาหารนะคะเออแรงบันดาลใจในการทำอาหารคืออะไรนี่แหละคือสิ่งขายที่แบบว่าเฮ้ยฝรั่งชอบ คนกินชอบว่าเฮ้ยฉันมากินตรงนี้เนี่ยร้านนี้เนี่ยเขาเคลมเป็น authentic Thai food เขามีประสบการณ์อะไรยังไงนะคะนั่นนั่นแหละคือคือจุดขายเพื่อนๆนะคะนั่นแหละนะวันนี้เนี่ยก็ถือโอกาสนะคะก็ก็ต้องขอกราบขออภัยนะคะ ซึ่งแชมได้คุยกับเจ้าของร้านไปแล้ว แล้วเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าไม่ไม่ได้บอกว่าเออว่าอะไรนะคะ แต่เพียงแบบว่าเชิญแชมด้วยซ้ำไปทานอาหารที่ร้านน่ะนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเออ เนี่ยฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องส่งไปว่าอีกทีนึงว่าทำไมถึงไม่เอาชื่อร้านเขาออกทำไมถึงต้องใช้ชื่อป้ายร้านเขาหากินอยู่ ซึ่งมันก็ไม่แฟร์นะคะสำหรับการทำอาหารที่รสชาติแบบว่าไม่อร่อยเลย นอกเหนือจากไม่ไม่อร่อย ไม่อร่อยนี่หมายความว่าไม่ได้อร่อยในรสชาติที่เป็นผัดไทยนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นบอกว่าผัดเส้นน่ะโอเค มันก็กินได้คำว่าผัดไทยเนี่ยฉันเชื่อว่าไม่ใช่แค่คนไทยเรา ฝรั่งที่ไปเมืองไทย ฝรั่งที่รู้จักผัดไทยจริง ๆ ที่เป็น authentic ผัดไทยจริง ๆ เพื่อนๆ เขาก็ต้อง expect ที่เป็นผัดไทยจริง ๆ แต่ร้านนั้นที่ฝรั่งยืนผัดเนี่ยคือมันไม่ใช่ผัดไทย มันเป็นผัดผัดเส้นน่ะนะคะ ผัดเส้นที่กินได้นะ ผัดไทยจริง ๆ เนี่ยมันจะต้องได้รสชาติแล้ว แล้วก็คือคุยกันสนุกอ่ะเพื่อนๆกับกับคุณพี่ลูกชายเจ้าของร้านน่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเออรอให้พ้นจากโควิดล็อกดาวน์ช่วงนี้ก่อนก็หลังจากวันที่สองนะสอง December เนี่ยก็เดี๋ยวถ้าจะมีโอกาสนะคะ เดี๋ยวจัดตารางว่างแล้วฉันจะไปชิมร้านไหมไทยผัดไทยจริง ๆ เลยแล้วให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปของลูกคุณหนู ยู เค นะคะ ไปพาไปชิมร้านผัดไทยนะร้านไหมไทยนะคะ ผัดไทยร้านไหมไทย ต้นตำรับต้นฉบับที่ไม่ใช่ฝรั่งเอามาแอบอ้างนะจ๊ะ อืม อ่ะอากาศหนาวๆดื่มชาร้อนๆนี่คือสดชื่นมากแม่นะคะ ก่อนปิดคลิปนะคะก็มี เอฟ ซี แชมหลายท่านเหมือนกันที่ส่งข้อความกันมาแล้วอาศัยอยู่ใน ยู เค พอเห็นคลิปที่แชมลงนะคะพี่ๆต่างๆเนี่ยที่เปิดเอ่อเป็นบูธนะคะเป็นเอ่อร้านขายอาหารเป็นซุ้มขายอาหารเป็นรถ truck food อะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีความประสงค์อยากที่จะ เปิดประกอบธุรกิจอยากที่จะเปิดขายอาหารไทยแบบนั้นบ้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอสักพักนะคะแชมจะได้ถ้ามีแชมมีโอกาสนะเดี๋ยวแชมจะได้ถามให้นะคะสอบถามให้แล้วเดี๋ยวจะได้มาเอ่ออธิบายแล้วก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะคะทำเป็นคลิปเลยนะคะเพื่อนๆแต่เอาจริงๆช่วงนี้เนี่ย ก็อย่างที่ทราบกันว่ามันโควิดนะคะก็ต้องนะเห็นใจกันบ้างนะคะเพราะว่ามันยังอยู่ล็อกดาวน์เพื่อนๆฉันไม่สามารถที่จะออกไปเอ่อถ่ายคลิปได้แล้วอีกอย่างก็คือเราก็ไม่แน่ใจว่าร้านแต่ละที่เนี่ยเขายังเปิดอยู่หรือเปล่าในช่วงล็อกดาวน์นะคะแล้วแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเป็นร้านนั่งมันไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็น take away เนี่ยก็เป็นบางที่เท่านั้นแล้วไม่ใช่ทุกที่ที่เปิดนะคะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่แบบว่าเฮ้ยอาหารไทยขึ้นชื่อมากก็ต้องผัดไทยใช่ไหมล่ะคะดังนั้นเนี่ยทุกครั้งเวลาไปไหนดิฉันก็จะเป็นคนหนึ่งที่กินผัดไทยผัดไทยเพราะว่าฉันชอบผัดไทยค่ะฉันชอบผัดไทยมากมากที่สุดเลยนะคะอืมนั่นแหละเพื่อนๆโอเควันนี้แค่นี้แหละนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋านะก็มาชี้แจงให้ทราบแล้วนะคะว่าร้านนั้นเนี่ยไม่ใช่ร้านคนไทยนะคะแต่ฝรั่งมันไม่ได้ถอดป้ายออกมันยังเอาป้ายเขาไปหากินอยู่ค่ะ ไปละค่ะโชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะจุ๊บๆไว้เดี๋ยวเราชมกับร้านใหม่ไทยนะคะต้นฉบับนะ หนึ่งเก้าแปดห้า ค่ะ